การทดสอบเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วอีกวิธีหนึ่ง เพื่อจะดูว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วมันเป็นแบบ VD หรือแบบ VI การทดสอบอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้โหลดในการทดสอบครับ ซึ่งการทดสอบด้วยการใช้มัลติมิเตอร์ผมทำคลิปไปแล้วครับ ในคลิปนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการทดสอบด้วยการต่อโหลด เพราะบางคนเนี่ยไม่มีมัลติมิเตอร์แบบเข็มในการทดสอบ ก็สามารถต่อโหลดทดสอบแบบนี้ได้ครับ โหลดที่ใช้ในการทดสอบเนี่ยหาโหลดที่กินกระแสประมาณสัก 60-80 มิลลิแอมป์ ก็หาหลอด LED ขนาด 10 วัตต์ก็ได้ครับ เอาหลอด LED ขนาด 10 วัตต์เนี่ย มาเป็นโหลดในการทดสอบ การทดสอบก็ต่อสายไฟเข้าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วแค่เส้นเดียวนะครับ เอาสาย L เข้าเส้นเดียว สาย L ด้านไฟเข้าเนี่ยเข้าที่ขั้วหมายเลข 1 ส่วนสาย L ด้านไฟออกเนี่ยจ้ำที่ขั้วหมายเลข 2 ดูในไดอะแกรมนะครับ ผู้ผลิตเขาจะใส่หมายเลขมาให้ด้วย ส่วนสาย neutral เนี่ยต่อตรงแบบนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการจำลองเหตุการณ์ว่า สาย neutral ทางด้านไฟเข้าเนี่ย มันหลุดหรือมันขาด เพื่อจะเป็นการทดสอบว่า เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเนี่ย มันทิปหรือเปล่า มันตัดวงจรได้หรือเปล่า ถ้าต่อโหลดทดสอบในลักษณะแบบนี้เนี่ย ถ้ามันไม่ทิป ก็แสดงว่ามันเป็นแบบ VD ก็คือเป็นแบบที่ต้องมีไฟเลี้ยงวงจรด้วย ถ้าสาย neutral ทางด้านไฟเข้ามันหลุดหรือมันขาดเนี่ย กลไกในการตัดไฟรั่ว จะไม่ตัดวงจรครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าถึงแม้สาย neutral ทางด้านไฟเข้าจะหลุดหรือขาดนะแต่ภายในวงจรนะยังมีไฟอยู่นะครับ เพราะว่าไฟมันจะผ่านจากขั้ว L นะ ผ่านเข้าไปในวงจรผ่านโหลด มารอจนถึงจุดขั้วของ neutral ด้านนี้เลยนะครับ ถ้าสาย neutral หลุดด้านบนเนี่ยก็คือหลุดด้านไฟเข้าหรือขาดทางด้านไฟเข้าเนี่ย แรงเคลื่อนเนี่ยมันจะผ่านจากสาย L ผ่านโหลดมารอจนถึงจุดนี้เลยนะครับ ถ้าภายในวงจรมีไฟรั่วเนี่ย เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วมันจะไม่ตัดวงจรครับ ถ้าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนั้นเป็นแบบ VD เพราะว่าสาย neutral ไม่มี มันก็จะไม่มีไฟเลี้ยงวงจรที่ทำหน้าที่เป็นกลไกในการตัดไฟรั่วครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้เนี่ย เป็นแบบ VD หรือแบบ VI ผมต่อโหลดไปเรียบร้อยแล้ว สายไฟเส้นนี้ผมทำเป็นปลั๊กเสียบ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กเพื่อจ่ายไฟเข้ามาที่เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วนะครับ เพื่อดูว่ามันทิปหรือเปล่า ถ้ามันไม่ทิปก็แสดงว่าเป็นแบบ VD หรือ Voltage Dependent แต่ถ้ามันทิปก็แสดงว่าเป็นแบบ VI หรือ Voltage Independent เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมขอพรางแสงสักหน่อย ให้มันเห็นชัด นี่หลอดไฟติดแล้วนะครับ กระแสโหลดที่ใช้ในการทดสอบอยู่ที่ประมาณ 62 มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งกระแสทดสอบเนี่ยมันสูงกว่าค่าพิกัดกระแสรั่วไหล 2 เท่ากว่าๆแต่เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วไม่ทิป ก็แสดงว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้เป็นแบบ VD ครับ ก็คือเป็นแบบ Voltage Dependent เป็นแบบที่ต้องมีไฟเลี้ยงวงจรด้วยนั่นเอง วงจรที่ว่านี้ก็คือวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่เป็นกลไกในการตัดไฟรั่วนั่นแหละครับ ถ้าเป็นแบบ VD เนี่ย ถ้าสาย neutral ทางด้านไฟเข้าหลุดหรือขาด มันไม่ตัดวงจรนะครับ ถึงแม้ภายในวงจรจะมีไฟรั่ว มันก็ไม่ตัดวงจรครับ ถ้าติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วแบบ VD จึงต้องระวังเรื่องสาย neutral ทางด้านไฟเข้า มันหลุดหรือมันขาดด้วยครับ โอเคนะครับ วิธีการนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง ที่สามารถทดสอบได้ว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเป็นแบบ VD หรือแบบ VI เดี๋ยวในคลิปถัดไป ผมจะทดสอบเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วแบบ VI ให้ดูครับ ซึ่งใช้วิธีการทดสอบแบบเดียวกันเลยครับ